สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Coffee Car กอล์ฟรถสวยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพาชม Mercedes-Benz E-Class นะครับผมเป็น E-Class Plug-in Hybrid นะ ทั้งหมดนี้นะผมคือรุ่น Plug-in Hybrid ของ E-Class ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เป็นรุ่น Exclusive นะครับแล้วก็รุ่น AMG นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นโมเดลเดียวกัน ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับผมแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับผมในแต่ละคันนะครับผมเพราะว่ามันก็คนละปีกันเนาะมันเริ่มจากปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะ มันเหมือนกันก็จริงนะครับชื่อรุ่นเดียวกันก็จริงแต่มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะพาชมกันว่าแต่ละคันมันแตกต่างอะไรกันตรงไหนบ้างนะผมแน่นอนว่า Exclusive กับ AMG นี่ต่างกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าไอ้เจ้า Exclusive สองคันนี้สองคันนี้นะ มันยังมีปีกย่อยต่างลงไปอีกอ่าเดี๋ยววันนี้จะพามาไขข้อกระจ่างกันนะครับผมและเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับผมทั้งสามคันนี้นะครับผมคือ e สาม ห้า ศูนย์ e plugin hybrid Model ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับผมคันสีขาวคันนี้นะครับเป็นรุ่น AMG ปี สองพันสิบเจ็ด นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถัดมาคันตรงกลางนะครับผมคันนี้สีบรอนซ์เงินนี่นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลนะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้เป็น รุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของออปชันฟังก์ชันแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยทรงแบทแมนแล้วนะครับส่วนอีกคันหนึ่งนะผมคันสีเทาด้านนู้นนะครับผมนี่คันสีเทานี่คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมเป็นรุ่น Exclusive เหมือนกันนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับผมทั้งสามคันนี้ นะสวยเหมือนกันหมดนะครับผมไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่ามันมีความแตกต่างอะไรตรงไหนบ้างอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะตามเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมเราฟังในส่วนของรายละเอียดในส่วนของราคาในส่วนของปีรถกันไปแล้วนะครับผม โดยเราจะมาเริ่มกันที่รุ่น AMG นะครับผมคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ เข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้านี้นะครับผมอ่าคันนี้รายละเอียดได้แจ้งไปแล้วคือเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ อี สาม ห้า ศูนย์ นะครับผม ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะ AMG นะผมแน่นอนว่าจุดเด่นของเขาก็คือตัวท็อปสุดนะครับได้หลังคา Panoramic Glass Roof ได้การตกแต่งนะครับสไตล์ AMG นะครับผมล้อแม็กห้าก้าน AMG นะครับภายในก็จะเป็นการตกแต่งแบบสปอร์ต AMG นั่นเองนะครับผมอ่าทีนี้เนี่ยในรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสิ่งที่คุณจะได้ในรุ่น อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับของการตกแต่งแพ็กเกจ AMG เนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาตามชมกันนะเรามาดูกันที่ภายนอกกันก่อนนะครับผมในส่วนของด้านหน้าของเขานี่ก็จะเป็นแพ็กเกจการตกแต่ง AMG ใช่ไหมอ่ากระจังดาวใหญ่นะครับผมนะมาพร้อมเรดาร์ด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับผมไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี นะครับผมพร้อมไฟอัจฉริยะ Intelligent Light System นะครับผมนี่ไฟหน้าก็สามารถเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติได้ เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยหลบแสงคันที่สวนทางมาในยามค่ำคืนนะครับผม สีด้านหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมอันนี้การันตีเลยนะ เพราะว่ารถที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสวยทุกคันแน่นอนไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับผมรุ่น AMG คุณจะได้ปั๊มเบรกสีฟ้าแบบนี้ สวยมากนะครับ เป็นปั๊มเบรกที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นสีฟ้าเฉพาะ AMG เท่านั้นนะ ในส่วนของจานเป็นจานแบบเจาะรูสปอร์ตนะครับ คุณจะเห็นว่ามันดูซิ่งมากๆเลยนะในส่วนของล้อและยางนะครับ นี่ล้อเป็น AMG นะครับผมลาย ห้า ก้านแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ด้านข้างนะครับผมเขียนว่า plugin hybrid นะ ยังไม่ใช่เป็น อี คิว Power นะ เพราะว่าปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับผมอ่ะให้จำตรงนี้เอาไว้นะ ผมด้านข้างคำว่า plugin hybrid นะ ถัดขึ้นมานะครับผมกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะฮะพร้อมกล้องด้านล่างนี่เพราะว่ามาพร้อมกับกล้องรอบคันพร้อมระบบช่วยถอยจอดให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ สีด้านข้างสวยๆ ไม่มีรอยเบียดเลยนะครับผมสีสะอาดสะอ้าน สีขาวสวยไม่มีเหลืองเลย นะครับ ดูเท่เลยนะ ด้านท้ายของเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ มีช่องชาร์จไฟอยู่ทางด้านหลังนะ มีกล้องด้านด้านหลังนะผมนี่แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นปลายท่อคู่แบบนี้นะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียม สวยงามหรูหรามากๆนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor มีเฉพาะในรุ่น AMG เท่านั้นนะครับผมก็สามารถที่จะเอาเท้าแหย่ด้านล่างแล้วก็เปิดฝากระโปรงได้นะผมเวลาเราไม่มีมือเนาะนี่ แบบนี้นะครับ ดีมากๆ สามารถเตะเปิดได้ ในส่วนของพื้นที่การขนของด้านหลังรถเนี่ยก็ขนของได้เยอะนะครับผมมีแพ็คแบตเตอรี่ด้านล่างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มีอุปสรรคในการวางของนะครับ สามารถจุของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผม ไม่มียางอะไหล่นะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับยางรันแฟตนั่นเองนะ นี่คือพื้นที่ด้านหลังของเขา เวลาเราจะปิดนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มหรือว่าเตะปิดได้นะครับผม เหมือนตอนที่เราเปิดอะเราสามารถเตะเปิดเตะปิดได้ตรงนี้ถือว่าดีมากๆ ภายในของรุ่น AMG ปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับ e สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้นะครับผม ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังโทนสีน้ำตาลนะครับ นี่เป็นเบาะหนังแบบนี้ นะครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้าน พวงมาลัยของเขายังเป็นเวอร์ชันเก่าๆอยู่นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่มันจะเป็น Cruise Control ขึ้นมาอยู่ที่พวงมาลัยแล้ว แต่ว่าเวอร์ชันนี้ ในส่วนของ Cruise Control ยังอยู่ด้านหลังพวงมาลัยอยู่ นะ ก็สามารถปรับระยะทางระยะห่างจากคันด้านหน้าได้นะผมเพราะว่าเป็นแบบ Adaptive Cruise แล้วนะครับพวงมาลัยการควบคุมเป็นแบบ Touch Pad นะครับผม นี่ ก็ควบคุมได้นะผมมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นวิทยุนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบยาว wide screen แบบนี้นะครับ เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะดูทันสมัยมากๆ แล้วก็ตัวท็อปแน่นอนว่ามาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester นะครับ เป็นเครื่องเสียงที่ไพเราะมากๆ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ memory สามท่าน สวิตช์กระจกนะครับ แผงประตูสวยๆแบบนี้ ตัวเบาะนะครับผม ก็จะเป็นดีไซน์แบบ สปอร์ตนะครับ นี่นะลายของเขาก็จะออกแบบมาโดยเฉพาะของรุ่น AMG นะครับผมการตัดเย็บต่างๆก็ เฉพาะรุ่น AMG นะครับผมเพราะว่ารุ่น Exclusive จะเป็นอีกลายหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างของตัวเบาะเนาะปีกเบาะอะไรค่อนข้างสูงนะผมว่าออกแบบมาให้กระชับลำตัวนะครับ การตกแต่งส่วนใหญ่แล้วเป็นลาย Kevlar นะครับ จะไม่ใช่ลายไม้นะ จะเป็น Kevlar มี ambient light เนี่ยฮะ ambient light รอบคันตรงนี้ นะครับมี Head Up Display นะครับผมอ่า นี่นาฬิกาอนาล็อกนะครับ ปุ่มปรับแอร์ต่างๆ touchpad นะครับผม ม่านไฟฟ้ารวมถึงระบบ การปรับเปลี่ยนไฮบริดนะครับผม มีให้ครบหมดนะฮะ Dynamic Select ก็มีให้เลือก ช่วงล่างถุงลมนะครับ สามารถปรับยกตัวถังให้สูงขึ้นนะครับผมเวลาเราเจอถนนขรุขระนะครับผมก็จะทำให้การซับแรงดีมากๆ ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับผม พื้นที่ด้านหลัง ตัวเบาะสภาพสวยนะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับผม ในรุ่น AMG ของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะมาพร้อมกับสาย belt ที่มีถุงลมด้านในนะครับ ตรงนี้ นะเขาจะเรียกว่า belt bag นะครับ ด้านในถุงลมไม่ใช่ด้านในสาย belt ตรงนี้จะมีถุงลมนะผมว่า ค่อนข้างหนาเลยเห็นไหมคุณจะสังเกตได้ว่าอ่ามันจะมีถุงข้างในนะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยให้ความปลอดภัยมาแบบเต็มพิกัดนะครับผมระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบสามโซนนะ ในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยเราพูดถึงสาย belt ไปแล้วนะผมยังมีอย่างอื่นให้อีกมากมายเลยนะผมอย่าง Adaptive Cruise Control นะครับผมชะลอรถตามคันด้านหน้าระบบช่วยเบรกระบบแจ้งเตือนความเหนื่อยล้าคนขับ ระบบ แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะผมระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยถอยจอดอะไรต่างๆคือใส่มาให้เต็มหมดนะครับผมอ่าอันนี้คือในส่วนของคันแรกนะครับคือรุ่น AMG เราถัดมานะครับดูคันตรงกลางกันต่อนะครับผม คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันออปชันบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นนะครับ เป็นรุ่น Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Exclusive นะครับผมได้พวงมาลัยแบบใหม่ เป็นพวงมาลัย ค้างคาวนะครับผมที่เขาเรียกกันเนาะเป็นแบทแมนนะครับผมพวงมาลัยแบบแบทแมนเนาะก็จะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่านะครับผมสามารถปรับอะไรได้ละเอียดกว่านะครับผมมาพร้อมกับระบบประตูดูดและที่สำคัญช่วงล่างนะครับ จากถุงลมเปลี่ยนมาเป็นแบบธรรมดานะครับผมจาก Airmatic เปลี่ยนเป็น Agility Control นะครับผมก็ทำให้การดูแลรักษามันถูกลงและมันประหยัดขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกกับ ความนุ่มสบายที่ไม่เหมือนถุงลม นะมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับผม คันนี้คือรุ่น Exclusive นะ ด้านหน้านะครับผมการตกแต่งดีไซน์ก็จะแตกต่างกันนะครับผมก็จะเป็นแบบคลาสสิกสไตล์แบบนี้ นะครับหลายท่านอาจจะคิดว่าเอาไปแต่งเพิ่มเอาไปแต่งเป็น AMG นะบอกเลยว่าถ้าคุณจะแต่งเป็น AMG คุณต้องเปลี่ยนทั้งกันชนนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งกันชนเพราะว่ามันไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้นะครับมีกล้องมองภาพด้านหน้ามีเรดาร์ด้านหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบเดียวกัน Multi Beam แอล อี ดี ไฟหน้าอัจฉริยะ แบบเดียวกับ AMG นะครับ ถือว่าให้ฟังก์ชันมาแบบก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันเยอะเท่าไหร่นะครับผมมาดูด้านข้างในส่วนของล้อนะครับ คันนี้จะเป็นล้อแบบลาย multi นะครับผมจะมีซี่เยอะๆหน่อยนะ อาจจะดูไม่ซิ่งมากนะครับผมอาจจะเทียบกับ AMG แล้วอาจจะไม่ได้หล่อเท่านะครับผมแต่บอกเลยว่าก็ใช้งานดีไม่ต่างกันนะ จานเบรกนะครับเป็นแบบธรรมดานะครับผมไม่ได้มีสีฟ้าเหมือน AMG เมื่อสักครู่นี้ไม่มีแบบเจาะรูเหมือนสักครู่นี้นะ เป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ด้านข้างนะครับ เขียนคำว่า อี คิว Power นะครับจะไม่เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะที่เป็นคำว่า plugin hybrid นะนี่ก็มีความแตกต่างกันแล้วนะฮะ ด้านบนกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติพร้อมกล้องมองภาพ นะครับผม ให้มาเหมือนกันนะครับ ในส่วนของประตูนะครับผมได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามานะครับในรุ่นปี สองพันสิบเก้า คือระบบประตูดูด นะครับ แบบ soft close แบบนี้ ก็จะมีอยู่ในรุ่นที่เป็น Exclusive นะครับผมของปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีด้านข้างสวยงามไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวนะสภาพสวยเลยนะครับด้านท้ายนะครับผมการดีไซน์ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมด้านท้ายของรุ่น Exclusive เนี่ยกันชนด้านล่างของเขานะครับก็จะเป็นแบบ โมเดิร์นคลาสสิกนะครับผมก็จะมีแถบด้านข้างในช่วงตรงนี้นะครับเป็นโครเมียมนะครับผม แล้วก็ตกแต่งด้านท้ายด้วยโครเมียมปลายท่อคู่เหมือนกันนะครับผมแต่ดีไซน์จะไม่สปอร์ต นะดีไซน์จะดูแบบ luxury นะครับ มีกล้องมองภาพด้านหลังเช่นเดียวกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันคือฝาท้ายของเขาไม่มีระบบ kick sensor นะครับ เวลาเราจะเปิดเนี่ยเราต้องกด ตรงนี้ นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันแต่ kick sensor ไม่มีนะครับผม kick sensor จะสงวนเอาไว้กับรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้น พื้นที่การวางของมีให้เท่ากัน นะครับก็จะมีในส่วนของแพ็คแบตเตอรี่อยู่ทางด้านหลัง แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการวางของนะครับ ยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับผมในรุ่นใหม่ๆของ Mercedes-Benz จะเป็นยาง Run Flat คันนี้ถือว่าสวยเรียบร้อยมากๆนะครับ เรามาดูภายในนะครับผม ภายในของคันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งแบบใหม่แล้วนะครับผมก็คืออย่างแรกเลยที่เราเปิดประตูขึ้นมาเราจะเห็นว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบใหม่ นะครับจะเป็นดีไซน์แบบค้างคาวแบทแมนนะครับผมจะมีปีกสองข้างแบบนี้ นะครับถ้าเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี ฐานแป้นสีดำจะเป็นสีเงินสแตนเลส นะครับผม แต่ในรุ่นนี้เป็น Exclusive นะครับแป้นตรงนี้จะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะมี Adaptive Cruise Control นะครับผมย้ายจากก้านด้านหลังขึ้นมาข้างบนแล้วทำให้การใช้งานมันง่ายขึ้น นะครับผม ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆมีให้ครบเช่นเดิมนะครับมี Paddle Shift ด้านหลังแบบเดียวกับ เอ เอ็ม จี แต่ว่ามันจะไม่ได้สวยสปอร์ตเท่านะการควบคุมมาตรวัดเรือนไมล์หรือว่าเครื่องเล่นนะครับผมก็เป็นแบบ touchpad นะครับเช่นเดียวกัน หน้าจอก็จะเป็น Blind Screen Cockpit แบบนี้นะครับ เป็นหน้าจอแบบยาวเลย หน้าจอไม่มีลายนะครับใสกลิ้ง การตกแต่งภายในของรุ่น Exclusive ก็จะเป็นลายไม้ เป็นลายไม้แบบด้านๆนะครับผมสัมผัสเหมือนไม้จริงๆนะ แล้วก็ทัชแพดตรงนี้นะครับผมก็จะไม่มีปุ่มการปรับยกช่วงล่างเหมือนรุ่น เอ เอ็ม จี นะครับเพราะว่าเป็น ตัวใหม่นะครับผมต้องเรียกว่าเป็นออปชั่นใหม่ เปลี่ยนจากถุงลมมาเป็นแบบธรรมดา หลายๆท่านอาจจะชอบแบบนี้มากกว่านะผมก็ว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษามันถูกลงนะ แต่อย่างอื่นก็คือยังเหมือนกันหมดนะครับ ในส่วนของตัวเบาะ นะครับดีไซน์ของเขาก็จะเน้นความหรูหรานะครับผม คันนี้ถือว่าใหม่มากๆนะ สภาพสวยมากนะครับ เครื่องเสียง มันจะไม่มีแบรนด์นะครับอย่างตัว เอ เอ็ม จี เนี่ยจะมี Burmester นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว Exclusive เนี่ยจะเป็น Premium Sound ธรรมดานะครับผม สวิตช์กระจกอะไรพวกนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้สภาพถือว่าดีมากๆเบาะนั่งด้านท้าย สภาพสวยใหม่ๆเลยนะครับ สภาพสวยใหม่มาก ไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับผม แอร์สามโซนเช่นเดียวกันกับรุ่น AMG นะ ปรับแยกอิสระจากด้านหน้าเลยนะครับ ถัดมานะผมเรามาดูอีกคันนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Exclusive เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นปี สองพันสิบแปด ซึ่ง มันจะมีความแตกต่างกับปี สองพันสิบเก้า อยู่เล็กๆน้อยๆนะครับผมหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ทราบนะ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมเรามาดูในส่วนของภายนอกนะครับผมการตกแต่งต่างๆเนี่ยก็คือจะเหมือนกับตัวปี สองพันสิบเก้า แทบจะทั้งหมดเลย นะครับไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี นะครับกระจังด้านหน้าเป็นแบบคลาสสิกนะมีกล้องรอบคัน มีเรดาร์ด้านหน้า กันชนด้านหน้าก็เป็นสไตล์เดียวกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนกับปี สองพันสิบเก้า นะครับผม คือเหมือนกันเลยนะ ในส่วนของล้อก็ลายเดียวกัน นะครับเป็นล้อลายเดียวกันเลย เนี่ย ท่านผู้ชมได้ดูนะ ปั๊มเบรกจานเบรกนะครับก็เป็นแบบเดียวกัน ไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับผมกระจกข้างพับไฟฟ้าอัตโนมัติพร้อมกล้องด้านข้างนะ มือจับโครเมียมนะครับสีด้านข้างเรียบร้อยสวยงาม นี่ ด้านท้ายของเขาก็ แบบเดียวกัน ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ กันชนด้านท้ายก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ปลายท่อคู่เหมือนกันนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแต่ไม่มี kick sensor นะครับผม เป็นฝาท้ายไฟฟ้าต้องใช้มือกดนะ นี่นะครับเปิดฝาท้ายขึ้นมาก็พื้นที่การวางของขนาดเท่ากันทั้งสามคันนะครับ ไม่ได้มีอะไรต่างกันนะครับผมเพราะว่าตัวถังก็คือตัวถังเดียวกันแพลตฟอร์มเดียวกันทุกอย่างนะครับผม เวลาปิดกดปุ่มตรงนี้ ทีนี้เนี่ยความแตกต่างมันจะมีตรงไหนบ้างนะผมอย่างแรกเลย ก็คือนี่ฮะ ไม่มีระบบประตูดูดนะครับผม ระบบประตูดูดไม่มีนะครับ อ่านี่คือสิ่งที่ไม่มีนะ อย่างที่สองนะครับ พวงมาลัยของเขา เป็นพวงมาลัยแบบเดิมนะครับผม จะไม่ใช่ทรงแบทแมนนะครับ การ cruise control ก็ยังอยู่ด้านหลังพวงมาลัยอยู่นะครับผม การ cruise control อยู่ทางด้านหลังนะฮะแต่ก็มี Adaptive Cruise Control เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นโทนสีสว่างนะครับ เมื่อกี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับผม อันนี้จะเป็นโทนสว่างนะครับผม ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ฐานรองนั่งปรับแบบเดียวกันนะครับ วัสดุการตกแต่งที่ใช้ก็จะเป็นลายไม้ เครื่องเสียงแบบเดียวกันนะครับ แบบเดียวกับรุ่นปี สองพันสิบเก้า เลย ในส่วนของมาตรวัดก็เป็นแบบยาวนะครับผม เป็นแบบยาวแบบนี้นะ เป็น wide screen เลยนะฮะ ซึ่งสวยมากๆนะครับผมเวลาแสดงผลขึ้นมานะ ตรงกลางก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศนาฬิกาอนาล็อกนะครับผม นี่แล้วก็ปุ่มควบคุมนะครับ controller ในรุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับ ยังได้ในส่วนของช่วงล่างถุงลมนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับยกตัวถังให้สูงขึ้นนะคันนี้ยังเป็นช่วงล่างถุงลมอยู่นะ ท่านใดที่ชื่นชอบความนุ่มสบายนะครับผม ช่วงล่างถุงลมนี่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ แต่ก็แลกมากับการดูแลรักษาที่ราคาสูงนะ ก็มีได้อย่างเสียอย่างนะครับผม ภายในก็สวยเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับผมการนั่งโดยสารทำได้ดีแน่นอน เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมเป็นแอร์สามตอนนะฮะ ปรับแยกจากด้านหน้าเลยนะครับผมในส่วนของระบบเครื่องปรับอากาศ ปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้นี่แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับผมในรุ่น Exclusive เนี่ยคุณจะได้กลิ่นน้ำหอมนะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงเก๊ะด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกลิ่นน้ำหอมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่จะมีกระปุกน้ำหอมอยู่ทำให้การสร้างบรรยากาศหรือว่าลดกลิ่นอับในรถเนี่ยจะดีกว่ารุ่น เอ เอ็ม จี เล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าสามารถเลือกกลิ่นน้ำหอมได้ตามความชื่นชอบนะแล้วก็จะมีในเฉพาะรุ่น Exclusive เท่านั้นซึ่งใน เอ เอ็ม จี จะไม่มีนะ นี่คือปี สองพันสิบเก้า นะครับผมการตกแต่งก็จะดูแบบแตกต่างกัน แล้วก็ยังมีความแตกต่างกันในส่วนของซอฟต์แวร์เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับผม คันสีขาวที่เป็นรุ่น เอ เอ็ม จี เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ คุณจะไม่สามารถปรับความละเอียดของไฟ Ambient Light นะครับผมแบบว่าให้สีผสมผสานกันนะครับผมตอนเปิดประตูเป็นอีกสีหนึ่งตอนขับเป็นอีกสีหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมคันสีขาวจะเป็นเวอร์ชั่นเก่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับทุกคันนะรองรับหมดนะครับผมแต่ว่าไอ้คันตรงกลางที่เป็นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะได้ในส่วนของ Mercedes Me Connect พร้อมระบบแจ้งเตือนระบบโทรฉุกเฉิน เอส โอ เอส นะครับผมจะได้เพิ่มเข้ามา ส่วน สอง คันด้านข้างนะผมทั้งตัว AMG และรุ่น Exclusive สีเทาเนี่ยจะไม่มีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง สาม คันนี้นะครับผมแน่นอนว่าในรุ่น AMG คือรุ่นท็อปสุด แต่ว่าปีเขาจะเป็นรุ่นแรกๆของ e สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับผม ฟังก์ชันบางสิ่งบางอย่างก็จะมีไม่เหมือนกับตัวคันตรงกลางที่เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ มันก็จะได้ได้อย่างเสียอย่างเนาะ แต่ว่ามันรุ่นท็อปสุดแน่นอนว่ามันก็ต้องย่อมดีที่สุดถูกต้องป่ะ การขับขี่การตกแต่งนะครับ มันแล้วก็แต่แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับผมอ่าส่วนคันตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นปีค่อนข้างใหม่หน่อยนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของความสดใหม่ซอฟต์แวร์เวอร์ชั่นใหม่ นะครับผมอ่ามีระบบเพิ่มเข้ามาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบใหม่นะครับผมทำให้ มันดูน่าใช้มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่โดนตัดออกไปแน่นอนว่าคือช่วงล่างถุงลมนะครับ จะได้เป็นช่วงล่างธรรมดาแล้ว แล้วก็สาย belt ที่มีถุงลมเนี่ยในรุ่นคันตรงกลางเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าโดนตัดออปชันตรงนี้ออกไปนะครับผมส่วนทางทางขวาสุดนะครับ เป็นรุ่นเดียวกับคันตรงกลาง แต่ว่าเป็นปีต่ำลงมา หนึ่ง ปี นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ดูทันสมัยนะครับ แต่ว่าออปชันก็พอๆกันไม่ได้ต่างกัน ได้ช่วงล่างถุงลม ได้สาย belt ด้านหลังที่มีถุงลมนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม มุมมองผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าคันตรงกลางนะครับผมรุ่น Exclusive ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เป็นคันที่น่าสนใจที่สุดใน สาม คันนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมคือเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับผมเพียงแค่ หนึ่งแสนกิโลเท่านั้น อย่างที่ สอง คือช่วงล่างธรรมดาผมมองว่าการใช้งานในส่วนของผมในส่วนตัวที่ผมใช้ช่วงล่างธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงล่างถุงลมทำให้การดูแลรักษาเนี่ยมันประหยัดลงค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างที่สามนะครับคือได้ซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะโทรหา หน่วยแพทย์ฉุกเฉินแบบโทรให้เองอัตโนมัติเลยนะผมโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มหรือว่าเราจะกดปุ่มเองก็ได้เขาจะมีอยู่ทางด้านบนนะครับผมตรงที่เราเปิดไฟในเก๋งด้านหน้านั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ใส่เข้ามาให้ในรุ่นนี้นะครับผมเพราะว่าสองคันด้านข้างเนี่ยมันไม่มีนะก็บอกให้ฟังกันนะครับผมในมุมมองส่วนตัวของผมเนาะแต่ถ้าต้องการตัวท็อปแน่นอนคันทางซ้ายนะครับหรือว่าต้องการประหยัดงบก็คันทางขวานะครับผมก็ดีทั้งหมดทั้งสามคันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เนาะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะผมสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับโทรมาได้ตลอดเลยนะครับผมหรือว่ามีคำถามสงสัยอะไรโทรมาสอบถามได้โทรมาพูดคุยกันได้นะผมหรือจะคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้านะจะเป็นรถรุ่นไหนคอยติดตามเอาไว้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ